สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือต้นพวงครามนะคะ พวงครามหรือช่อม่วงนะคะ ที่เป็นดอกสีม่วงห้อยระยะลงมาสวยงามมากๆเลยนะคะ จิ๊ดเพาะเมล็ดเอาไว้นะคะ นี่งอกมาแล้ว หยอดไปถุงละสองเมล็ดนะคะ ก็งอกสองเมล็ด แต่ว่า ถุงเนี้ยมีพวงครามหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวด้วย อยู่ด้วยกันเลยมะนาวอีกสองต้นนะคะ สังเกตว่าต้นนี้โตกว่าเพื่อน นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ารากเขาทะลุถุงลงดินไปแล้วค่ะอันนี้จิ๊ดดึงขึ้นมานะคะ ก็คือดึงมาถ่ายตรงนี้เฉยๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันร่มเนาะ ส่วนอันนี้ ปลายใบไหม้แบบเนี้ย ไม่แน่ใจขาดธาตุอาหารหรือเปล่า ขาดโพแทสเซียมหรือเปล่าคะทุกคนใช่ไหมเอ่ย ผู้รู้มาตอบด้วยนะคะ น่าจะขาดโพแทสเซียมเนาะ เพราะว่าน้ำจิ๊ดก็ลด ลดน้ำบ่อยอยู่นะคะ ก็เอาไว้ใต้ร่ม ร่มลำไยนะคะ ซึ่งก็เป็นร่มรำไรนั่นเอง <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะเด็ดออกให้หมดเลย เพราะว่าไอ้ดินในถุงเนี่ยมันมันเป็นแค่ทรายค่ะทุกคน มันเป็นดินทรายอะ่ะ แล้วข้างหน้าเนี่ยข้างบนอ่ะจิ๊ดเอาแหนแดงมาโปะเอาไว้นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ น่าจะขาดโพแทสเซียมเนาะ เดี๋ยวเอาขี้เถ้าแกลบมาใส่ <laughs> เดี๋ยวจะย้ายย้ายกระถางให้ใหม่นะคะ ย้ายถุงใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนี่จิ๊ดเอาแค่แหนแดงมาโปะเอาไว้นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ว่าไนโตรเจนเขาก็ได้อยู่โอเคอยู่นะคะสำหรับการขยายพันธุ์เนี่ยทำได้หลายวิธีหนึ่งเพาะเมล็ดสอง ตอนกิ่งและสามการปักชำค่ะแต่เดี๋ยววันนี้จิ๊ดจะทำให้ดูอ่าสองแบบก็คือแบบเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็แบบ ปักชำแบบควบแน่นค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ นี่ก็คือช่อดอกของเขาที่มันแห้งแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องมาคัดเลือกอีกนะคะว่า เมล็ดไหนที่อ่ายังสมบูรณ์ดีอยู่ หรือว่าเมล็ดไหนที่ฝ่อนะคะ นี่ถ้าถ้าเมล็ดที่แบบ เนี่ยยังสมบูรณ์ดีเขาจะมีลักษณะ อวบอ้วนนะคะ ไม่เหี่ยว นี่เมล็ดนี้น่าจะได้ ถ้าเมล็ดที่อ่าใช้ไม่ได้นะคะ มันจะ มันจะเหี่ยวมันจะฝ่อ ถ้าเราไม่แน่ใจก็คือกัดดูก็ได้นะคะ แกะดู มันจะต้องมีแป้งด้านใน เมล็ดนี้ใช้ไม่ได้นะคะ มันไม่มีแป้งขาวๆด้านในเนาะ คือมันฝ่อไปแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์นะคะสำหรับ การเพาะเมล็ดเนาะ เมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้วเราก็จะนำเมล็ดพันธุ์มาแช่ในน้ำอุ่น น้ำอุ่นก็คือน้ำร้อนผสมน้ำเย็นแล้วมือเราทนได้นะคะ นั่นคือน้ำอุ่น แช่ในแก้วน้ำอุ่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ยจะแช่ทิ้งเอาไว้ทั้งคืนก็ได้ เสร็จแล้วก็นำเมล็ดขึ้นมาบ่มในกระดาษทิชชู่หรือว่าจะเป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แล้วก็ พรมน้ำนะคะ แล้วก็บ่มเอาไว้ในกล่องนี้ปิดฝาให้สนิทนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เมล็ดพันธุ์ก็จะงอกมีรากออกมานะคะ จากนั้นเราค่อยนำเมล็ดที่มีรากงอกเนี่ยเอาไปลงถุงเพาะชำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการปักชำกิ่งแบบควบแน่นค่ะ เลือกกิ่งที่ไม่แก่มากไม่อ่อนมากจนเกินไปหน่อยนะคะ ในการชำนี่คือเลือกกิ่งที่มันมีสี เขียวแก้วน้ำตาลนะคะอ่าท่านผู้ชมคะได้กิ่งมาแล้วสามกิ่งนะคะสองกิ่งนี้นะคะ กิ่งเล็กๆเนี่ยเป็นกิ่งแขนงที่แยกมาจากกิ่งนี้เนาะที่ให้ดูตอนแรกนะคะ กิ่งใหญ่กิ่งเนี่ย มันมันจะแก่แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ลองดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ติดไม่ติดก็ช่างมันไม่เป็นไร อาจจะทำแบบควันกิ่งเหมือนเหมือนเวลาเราตอนเนาะ ควันกิ่งแล้วก็ลอกเปลือกมันออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ กรีดนะคะ สามสี่ แผลนะคะ ใต้ข้อตาเนี่ย ตอนนี้จิตกรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นรอยกรีดไหมเอ่ยนี่ นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะนี่ จิตก็จะใช้ทรายในการชำนะคะ เหมือนเดิมนะคะชำกิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือจะใช้ทรายทั้งหมดนะคะทุกคน ชำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ใช้ทรายนะคะจะดีที่สุด เพราะอะไรเพราะว่าทรายนะคะเขา ช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นได้ดีนะคะชำกิ่งในหน้าแล้งแบบนี้เนี่ย ใช้ทรายดีที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างทรายเขาจะ มีความหนาแน่นสูงเนาะก็คือเขาสามารถบีบรัดกิ่งนะ ให้มันแน่นได้นะคะ ให้แน่นดีกว่าดินปกติธรรมดานะคะทุกคน ชำกิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ทรายมาตลอดเลย ก็ติดดีนะคะ รากติดดีงอกเร็ว ส่วนกิ่งใหญ่กิ่งนี้ก็กะว่าจะแช่น้ำให้เขาออกรากดูค่ะ เออจะบอกว่าไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีน้ำยาเร่งรากเนี่ยจะแช่น้ำยาเร่งรากก่อนก็ได้นะคะ แต่ไม่มีก็ไม่ใช้นะคะ กิ่งนี้ก็คือจะชำน้ำเดี๋ยวรอดูผลนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามอีกเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเรา รดน้ำไปก่อนหน้าที่เราจะปักกิ่งลงไปแล้วนะคะ ก็จากนั้นก็หาถุงนะคะ มาครอบแล้วก็รัดหนังยางเอาไว้แบบนี้นะคะ ส่วนถุงนี้นะคะ แก้วนี้เป็นการชำน้ำค่ะทุกคนอันนี้ทดลองดูเนาะมันจะเน่าไหมอะถ้าเกิดว่าเราชำน้ำแล้ว เราก็มาควบแน่นอีกทีแบบเนี้ย มันจะเน่าไหมทุกคนใครเคยทำอันนี้ลองดูลองดูเล่นๆนะคะ <laughs> บอกด้วยนะมันจะเน่าไหมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ หาทำเนาะ อะไรที่แปลกประหลาดนี้หาทำ เอาโอเคเดี๋ยวได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็จะมาอัปเดตนะคะ อันนี้ก็รอไปเลย ขั้นต่ำก็เดือนหนึ่ง ทีนี้แล้วเวลาที่เราชำกิ่งแบบนี้ต้องรดน้ำไหม ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งเนาะ ทุกคนก็สังเกตดูเอา อันนี้ถุงพลาสติกหรือว่า แก้วพลาสติกเนี่ยเราสามารถจะมองเห็นได้อยู่แล้วเนาะว่ามันแห้งไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งเนี่ย รู้สึกว่ามันแห้งเนี่ยค่อยเปิดออกมารดน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วเออมันไม่แห้งเนี่ยก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทุกคนมันไอ้ชำกิ่งแบบนี้มันรดน้ำเยอะไม่ได้เนาะ มันจะเน่านะคะ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็คือ ถ้าไม่ต้องเปิดรดน้ำเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เราชำหน้าแล้งก็ดูเอานะคะ ดูที่หน้างานดูตามสถานการณ์สภาพอากาศเอานะคะ ทุกคน โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเขางอกหรือว่างอกไม่งอกยังไงเนี่ยสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีแน่นอนนะคะ แต่ว่าเพาะเมล็ดนะได้ชัวร์ๆแล้วเนาะสำหรับพวงครามนะคะ จิตก็ควบแน่นเป็นครั้งแรกนะคะ ไว้มาอัปเดตกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ